แบบนี้แบบนี้โล่งๆเลยครับใครจะทะใครจะตามก็ตามแบบนี้ใครจะตามก็ตามเถอะมา อุ้ยได้อยู่ ได้ ไปแล้วนิโคล่าจากฝั่งตัวเองไปโชว์ไป คนเดียวคนเดียวแบบเพียวๆ <laughs> ไปแล้วนิโคสอดไป โอ้โหสอดอย่างสวย เอา เอา ไปแล้วนิโควิลเลียมนิโคโอ้โห โอ้โห นี่อ่ะนิโควิลเลียมทำไมมันคมขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย ปกติตัวนิโคมันไม่คมขนาดนี้ดูแล้วดูอานาหลอกหักซ้ายแล้วยิงเลยอย่างคม นั่นประตูนั่นไข่ดอนหรือเปล่าน่ะ ไข่วะน่ะทำไม นิโคนิโควิลเลียม ไป คนเดียว เฮ้ยยังได้อยู่ นิโควิลเลียม โอ้โหอย่างเร็วตรงไหนเนี่ย เอาเร็วอยู่ นิโคโชว์ไป โชว์ speed ที่เรามีที่สุดไปล้อริมเส้น สุดเส้นไป จาน โอเค ถือว่าเรียกจุดโทษโชว์ ถือว่ารู้เรื่องไปอีกแล้วดูความไวดิถ้าปูก็ถ้าปูตอนเนี้ยนิโคบอกถ้าปูก็มาเถอะ ดูดิครับอย่าง
สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกบริการเป็นกันเองปลอดภัยไร้ refund ต้องร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีหนึ่งนะครับ เปิดบริการทุกวันครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเติมใน Facebook ก็สามารถ add Line ไปที่ แอท ดับเบิล พี Shop ได้เลยนะครับ อย่าลืมบอกมาจากช่องวชิด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมวชิเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิม ทุกอาทิตย์ รีวิวนักเตะที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันพฤหัส วันนี้ผม วันนี้ผมตอนแรกผมลังเลว่าจะรีวิวปีเตอร์เช็คหรือว่านิโควิลเลียมดีแต่แบบ แต่ส่วนตัวผมมองว่านิโควิลเลียมน่าจะเห็นผลเห็นมีคนถามเยอะด้วยแหละครับนิโควิลเลียมผมก็เลย จิ้มนิโควิลเลียมแล้วกันว่า ตัวนี้มันคุ้มค่ากับสองพัน เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อย แต้มไหม นี่ครับนิโควิลเลียมตัวนี้นะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับวิ่งเร็วจัดๆดูพลังกันดีกว่า เท้าซ้าย ห้า ขวา ห้า ทีมชาติสเปนนะครับ พลังพลังการวิ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม การยิง หนึ่งร้อยสี่สิบหก จ่ายบอล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า dribbling หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ physical เก้าสิบเก้า ครับ ส่วนพลังงานให้มา สี่ หลอดครึ่ง skill move สี่ ดาว แล้วก็ส่วน boost เนี่ย boost ตัวเนี้ย ผมว่า boost ลุงอ่ะ น่าจะเห็นผลชัดกับตัวนี้มากที่สุดแล้วครับ boost ผมจะอัพสายฟ้า สาม อัพเลี้ยง หนึ่ง แล้วก็อัพไอ้เคาน์เตอร์ปะไอ้ลอมดอยเตอร์อีกหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพลังข้างในของ Nico Williams นะ วิ่งคือไม่ต้องตามอ่ะ มอไซค์ก็มอไซค์เถอะ เดี๋ยวเจอกิฟเพน <laughs> นี่ครับพลังข้างในนะ ส่วนพลังแฝงก็ work work rate ให้เป็น high medium นะครับ พลังแฝงก็จะมี finish shot flare แล้วก็ outside foot shot นะครับ ส่วนราคาตอนนี้จะอยู่ที่ สี่พัน เอ็ม ผมมองว่าแอบแพงนะ สี่พัน เอ็ม ผมว่าแอบแพงไป ผมว่าประมาณ สามพัน ต้นๆอ่ะกำลังดีครับ สามพัน ต้นๆ สี่พัน ดูแพงไป เพราะว่านิโคถ้าใครที่เคยเล่นร่างก่อนๆหรือร่างแบบร่างเก่าๆอ่ะ ตัวเนี้ยยิงไม่ค่อยคมครับ แต่เรื่องสปง speed อะไรครบเครื่องติดอย่างเดียวเรื่องการยิงเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวผม ผมว่าเราลองไปดูในการเล่นกันเลยแล้วกันว่ามันจะขนาดไหนเชียว let's go นิโคไป นิโควิลเลียม โอ้โห อย่างเร็ว เร็ว แล้ว โอ้โห จาน <laughs> คล้อง เขาเรียกว่าจังหวะคล้อง เฮ้ย อิบา อิบา อะไรวะนะ นิโควิ่งโชว์ไป อ้าว นิโคไปแล้ว โอ้โห ใครจะตามล่ะครับโอ้โหเร็วจัด โอ้โห ไปแล้ว อืม ปั่นดิ อุ้ย คมอยู่นะ เฮ้ย ตัวนี้คมอยู่นะครับ จริงๆ ถ้าเป็นนิโคตัวเก่าๆ ผมมองว่าอาจจะไม่เข้าด้วยนะตัวเนี้ย อย่างเอาเลยว่ะ lane change หนึ่งทีแล้วปั่นเท้าขวาคมอยู่นะ เฮ้ย แอบคมว่ะ ยังแอบแอบอยู่ ต้องลองอีก เอา นิโคไป นิโคคนเดียววันเนี้ยนิโคอืมโอ้โหอย่างไว เฮ้ย โหดจังวะ คมจัดๆเลยว่ะนิโควิลเลียม โอ้โหปกติ เฮ้ยแต่ หรือโกเขาอ่อนวะ ไปแล้ว นิโคอยู่ไหน นิโคหน่อย นิโค ไปนิโค นิโควิลเลียมโอ้โหนี่ขนาดหลอดเหลืองนะครับเนี่ย สุดเส้นขอขอโจจังหวะเขาอ่านไปแล้ว จาน <laughs> นิโควิลเลียมว่ะ เปิดมุมโชว์ไป เปิดมุมโชว์เด็กไป ได้อยู่ได้อยู่โห คมจังวะ คมเกินหน้าเกินตาจริงนะเนี่ย คมจริงว่ะ เตอเตอเดอเดอ เดี๋ยวโชว์ครึ่งหลังนิโคโชว์ อยู่ฝั่งที่ผมถนัดด้วย นี่ไอ้บอง นิโคอยู่ไหน ไปแล้วอืมนี่ขนาดหลอดเหลืองนะครับเนี่ย เฮ้ยไม่เปลี่ยนเว้ย นี่ ฟาวจานต้องฟาวถูกต้องครับ ดูการปั่นฟรีคิกนะคนดู ฟ้า อะไรวะ นิโควิลเลียมวะ ล้ำปะวะจบแล้ว อะไรวะ นิโค นิโคอย่างเดียว ไปไหนจ๊ะ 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 ไปแล้ว โอ้โห หลอดแดงวะ หมดแล้วว่ะนิโคผม ปั้นเยอะไปหน่อย ไปยังไปอยู่ยังแข็งอยู่ ไม่เป็นไรเล่นจังหวะอนาล็อกเอา ไม่ได้หรอ หมดแล้วว่ะคนดู แต่วันนี้จากคลิปนี้ผมมองว่าเห็นเห็นได้เห็นแทบจะครบเลยนะ โอ้โห คลิปนี้ผมมองว่าได้เห็นครบเลยนะครับ เกมเนี้ย เห็นเห็นความเก่งอ้าวโห ก็บอกไม่เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรแล้ว จบแล้ว จบแล้วนิโคผม สวย power shot ก็ประมาณนี้ครับนิโคแบบเต็มเกมนะ ผมว่าโกงตัวเนี้ย ผมว่าปั่นคมกว่าเดิมครับ เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปเดี๋ยว ก็ประมาณนี้ครับนิโควิลเลียมที่ผมลองเล่นนะอ่ะส่วนตัวเมื่อกี้ผมกดไปประมาณ สี่ห้า เกม ส่วนตัวผมมองว่าความเร็วอ่ะ ใช้ได้เลยครับ เร็วแบบเร็วฟิวฟิวผมว่ามันอาจจะไม่พุ่งเท่ายูเซแต่พอจังหวะ ผมว่าแม่งแม่งวิ่งได้ยาวกว่ายูเซครับ ยูเซเปเล่อะผมว่าพอๆกัน สองตัวนั้นอาจจะพุ่งกว่าแต่ตัวเนี้ยไม่แย่ครับ เพราะว่าได้สัดส่วนที่สูงขึ้นแล้วก็สัดส่วนที่ดูดีขึ้นด้วย ส่วนการจบสกอร์อันนี้ถือว่าว้าวสำหรับผมเลยนะ ผมว่านิโคตัวเนี้ยยิงคมมากครับ ยิงคมในระดับที่ ปีกควรมีละกัน ปีกควรมีอาจจะไม่เท่ากองหน้า อาจจะไม่เท่าพวกชิโนล่า เท่าพวกเอ็มบัปเป้ พวกอาอาร์ไนยูเซอะไรพวกนี้ แต่ผมว่านิโคตัวเนี้ยคมแน่นอน ใครที่สมมุติว่ากำลังลังเลแล้วยังไม่มีปีกขวาดีๆสักตัว ยังไม่มีพวกชิโนล่า ยังไม่มีพวกเป้ร้อยเก้าเนี้ย ผมว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ครับ ถามว่าถามว่าพันห้าร้อยแต้มแพงไปไหม ผมว่า ผมว่าไม่แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไป ผมว่า ถ้าเอาดูดีผมว่าพันสองห้าสิบอะดูดี แต่พันห้าผมว่าก็ไม่ได้ดูแพงครับ ใครที่ต้องการปีกขวาผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เก่งแน่นอนครับ ส่วนที่ใครอยากรอซื้อผมว่าประมาณ สามพั พันห้า น่าจะลงถึงอยู่ สามพันห้าร้อย น่าจะถึงครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบนะ ใครที่ชอบ ใครที่ลองเล่นตัวนี้แล้วเข้ามืออยู่แล้ว ผมว่าตัวเนี้ย อัพมาโกงขึ้น ยิงคมขึ้นแน่นอน ปั่นเข้า โอกาสเซฟแบบ คือถ้าได้ปั่นจ่อๆแม่งเข้าแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากฝากกดไลค์หน่อยครับ ไลค์น้อยมาก ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยก็ดีครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์บอกผมได้ ผมจะนำไปปรับปรุงอะไรประมาณนี้ครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม see you จ้า